โอ้ยทำเอง
เธอไปฝั่งนู้นแป๊ะ
ชอบนี่แหละไม่ต้องตัดต่อ
อุ้ยไม่ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวจะ
เป็น
เดี๋ยวจะอย่างนี้หัวมัน
เอ่อ third of feeling ของสองคนนี้ค่ะ
เลยเอออย่างนี้ก็ได้
เป็น third of feeling ค่ะ
เอออะ
โอ้โห
หมูเด้งดิหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อะได้ปะ
มัน
โอเค เริ่ม
เอาแล้วนะครับ วันนี้ห้องหกสี่ของเรานะฮะก็จะมีการ
ใช่ค่ะอืม
จับฉลากอะไรครับคุณแบมบี้
จับฉลากวัน
ฮาโลวีนไม่ใช
ไม่ใช่
นะฮะวัน
่โปเชผิดค่ะ วัน
ปี
ปี ปีอะไรคะไม่ใช่ค่ะ
มะโรงไม่ใช่นะคะ ปีใหม่นะครับวันนี้
ปีใหม่ 2568 นั่นเองค่ะ
อ่านะครับหรือ 2025 เองนะครับ แก่มากนะครับใช่
เออไม่ค่ะอืมไม่เราเรียกเราไม่เรียกว่าแก่นะคะแบบ
อ๋อไม่ใช่เนาะ เรียกว่ามีอายุแต่แซ่บ
เพิ่มเออใช
อ่า
่ เพิ่มขึ้นแต่แซบขึ้นเหมือนกันค่ะ
นะครับ ก็นะคะอันดับแรกวันนี้ก็ขอให้ผู้อาวุโสคนแรกนะครับ
ใครคะโย
พี่นุ๊กไหมไม่ใช่นะครับต้องให้พี่เชอรี่นะคะคนแรกจับฉลากนะฮะอ่ะผมมือนะฮะ
อ่า สวยเลิศที่สุดนะคะ
แซ่บ
เออ
นะครับพี่เชอรี่
พี่เชอร์คะนี่ค่ะเดี๋ยวแทมแทมแทมค่ะ
ของตัวเอง ค่ะตื่นเต้นจังเลย
ตื่นเต้นไหมคะมือสั่นเลยค่ะ อ๋อ มือพิธีกรค่ะสั่น
คู่กันคู่กันได้มาก
อ่า
อ่า
เดี๋ยวเปิดเลย
หมายเลขอะไรดีคะตอนนี้
หมายเลขอะไรคะอ่ะแย่
เอ๊ะ
ยังไม่ใช่
เปิดมาแล้วเป็นหมายเลขที่ผู้คน
จินนี่
น้องจินนี่
น้องจินนี่โอ้ยตบร้อนมาก
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงมามามาเรียกกันเลย
นี่ค่ะ ของน้องจินนี่นะคะตัวแทนค่ะ
นี่
ตัวแทนอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปค่ะ
ตัวแทนมอบค่ะตัวแทนมอบ
เอาจริงไหมว่าอยากได้เลย
เป็นกระจก
กล้องนี้ค่ะกล้องนี้ค่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
โอ้ยอยากได้อ่ะลัคกี้
เนี่ย
จินนี่
เป็นห้อยโทรศัพท์
อ่ะ
โอ้ยน่ารัก
เดี๋ยวพี่หยกจับแทนน้องน้องจินนี่จ๋านะครับ
อ่าเดี๋ยวพี่หยกจับแทนนะคะ มือไม่ต้องสั่นก็ได้ค่ะอ๋อแก้วสั่นค่ะ
เอามือสั่นเอามือ
อ๋อ
ชา
นะคะ
ชาเขียวไม่ได้กิน
อ่ะอ๋อ
น้องจินนี่ได้ของ
ของใครคะ ของใคร เออใช่อืม
น้องโน
น้องน้องไหนคะ
เออมันเล่นกันดีว่ะ
อ๋อโอ้โห
ไหนฮะ
ของน้องนุกนะคะไม่ใช่ค่ะ
จิวเวลรี่จิน
พี่นุกนะคะ
น้องนุกทำไม
โอ้โห
ของใหญ่ โอ้โหย
น้องนกของใหญ่วะซาน
ไม่ตกค่ะตกค่ะตกนะคะ
เอามาข่มมากเลยค่ะโอ้
โอ้
เฮ้ย อ่ะจินนี่เดี๋ยวพี่หยกรับแทนให้นะคะ
อะเดี๋ยว รับแทนให้ก่อนนะคะ
อ่ะกล้อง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 ใหม่เร็วๆ
เออกล้องใหม่กล้องใหม่
อ่า
ตรงไหน
ค่ะ
อ่ะอ่ะไหวไหมฮะถือไหวไหมฮะ โอเค
ไหวค่ะเอาเดี๋ยว
ต่อไปครับใครเอ่ย น้องนุกจับนะฮะ
โอ้ เดี๋ยวนุกจับนะคะ เอาจะเอาเอาเอามือสั่นเอาเอาไม่ใช่
ใครอ่ะตื่นเต้นจัง
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะดูก่อนว่าคำนำหน้าเป็นพี่หรือน้อง
อ่ะอ่ะ
ตัวสะกด
กระดาษ
เอ้ยไม่ใช่ ตัวสะกดอะไรคะ
เอา
หรือต้องใช้เทียนนะคะสอง
เป็นกระดาษสาวเหรอ
ก็
ต้องส่องไฟ
โอ้เดี๋ยวไปหาเทียนมาก่อนไหมคะ
ไปไปข้างนอกค่ะไปไป
ไหนคะ
โอ้ย เชอรี่
น้องแบม
น้อง
ไม่เจออะไรนะ
น้องแบม
ไปที่เดียวกัน เดี๋ยวนะคะของหนูคือไหนอ่ะอ๋อ
ไอ้ได้คมอีก
เฮ้ยทำไมก็ได้ของใหญ่เลย
ทำไมได้ของใหญ่อ่ะ
นี่ค่ะ
อ่ามามา
ใหญ่กล่อง
แป๊บนึงนะคะ ของใหญ่
ใหญ่อ่ะ
นะคะแป๊บนึงนะคะ
ของใหญ่
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
ข้างในเป็นทองหรือเปล่านะ
ทองม้วน
เออ
ขอจับคู่นี้ค่ะ
นะฮะอ่ะต่อมาน้องแบมจับน้องแบม
ทำไมจับอ๋อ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 ยังค่ะ มือสั่นไม้แก้วก็สั่นไปอีกนะคะเออจะ
อ่ะยังยังกัน เอ้ย
อันนี
ถ้าเป็นชื่อฉันเนี่ยมันจะเหมาะสมมากเป็นตามบิ๊กงานเลย
้ เหมือนจะมีตัวอักษรอยู่ประมาณ
หอหีบปะ
อุ๊ยลากยาวมากเลยค่ะหยกคะ
หยกกี้หรือเปล่า
อุ๊ย มีเหมือนไม้ตีค่ะ
เฮ้ย
ใช่ไม้ตีไหมคะ
น้องจุ๊ก
เฮ้ย
พี่กุ๊ก
พี่กุ๊กค่ะ
อ่าพี่กุ๊ก
นะคะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปพี่กุ๊ก
พี่กุ๊กเอ้ย เอาไว้ไหน
ได้เลย
แอบมาของเล่นลูกหรือเปล่านะน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยน่ารัก
อ่า
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูป สวยค่ะ
ขอบคุณ
ของเขากล่องใหญ่มากของฉันดูดอกไปเลย
เออเขิน
ค่ะ
อ่ะ
เลย
อ่ะเดี๋ยวไปค่ะค่ะ
ต่อมาพี่กุ๊กจับนะฮะพี่กุ๊กอ่านจับ
เชอรี่ค่ะ
อ๋อเออเอออันนี้ทั้งตัวสั่นแทนค่ะตัวพิธีกร
ซิปเอ้ย
น้องน้องหยก
ใครอ่ะ หน้าพี่เสียใจนะครับ
เอาทิ้งไหน เอาทิ้งไหน
น้องกุ๊ก น้องหยกคือกิตติพงษ์กางเกงในนะ
ก
เราจะได้อะไรกันหรือเปล่าเชอรี่
บ หอกิติพงศ์บุญอาจหยก
เอ๊ะพี่เมย์จะได้ของเราหรือเปล่านะ
กบหนะฮะกบหนะครับโอเ
เอ้ ย
กบ
ค
กล้องนี้ค่ะกล้องนี้ค่ะหนึ่งสองสามกล้องนี้ค่ะ
เงินปึ้งหนึ่ง แบงค์ปลอม
ไม่ครับ ซอส KFC
แกะแกะพร้อมกัน
อ่า
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหยกขอเล็งได้ไหมอยากได้เนี้ย
เออ
มิ่งไม่ต้อง
อยากได้ของพี่เมย์อ่ะ
อ่านี่ค่ะพี่เมย์นะคะ
หลงต้องได้ของพี่แล้วแหละ เอาไปเคาะรีบมาแล้ว
เฮ้ย
ใครเอ่
นี่แหละนวลแน่นๆ
ย
นี่แหละ
ใครเอ่ย
ได้ของพี่แน่เลย
เอ้ย มีไม้เอกอ่ะ
พี่เชื่อป่ะเหมือนแบบฝาแฝดกันเลยอ่ะ
พี่
รู้ไหมว่าใคร
พี่เมย์
โอ้ยได้จริงๆด้วยเขาบอกว่าเขาอยากได้อันนั้นน่ะ
ได้ไหมใช่ไหมใช่ไหม
เขาบอกว่าเขาอยาก
ได้ได้
ไม่ได้โดนพี่เชอร์
ได้ ตั้งกล้องไว้ก่อนนะคะ
อ่ะพี่เมย์ด้วยอ่ะพี่เมย์มองหยกสิ
ฉันว่าเมย์ต้องได้ของฉันแน่เลย
ไม่ พี่เมย์ได้ของมิ่ง ตายแล้วเราอยู่กันแค่นี้หนึ่งสองสามขออีกรูปไหมคะ
ไม่พี่เมย์เป็นคนไปซื้อให้พี่ไง โอ้
หนึ่งทางกว่านี้ค่ะ
ย
ทางกว่านี้
สูงร้อยแปดสิบ
ทางกว่านี้ค่ะทางค้ากว่านี้
อีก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 ขออีกรูปหนึ่ง
ขอทางค้า
หนึ่ง
ร้อย
เยอะๆ
สอง
แปดสิบ
เออ
สาม
อ่าโอเคเฮ้ยแค่กล่องก็
อ่ะพี่เมย์จับค่ะ
น่าจะ
จบ จบจบ
ต่อ
อ่ะ
ค่ะจบ
มาฮะ
พี่เมย์ค่ะ
จบอะไรคะ จบ
พี่เมย์ได้ของพี่โมค่ะ
จบ
ใบแก้วค่ะเออ
อ่าพี่
ของพี่โมของพี่โม
มีลูก
มีลูกเล่นค่ะ
วันนี้มาแล้วดอก
อ่ะพี่ไปอ่ะ
จบให้ถูกรู
จบดีๆนะเธอจะได้ของฉันนะ
อย่าเอ
มุกเยอะ
อ่า
เหลือใครยังไม่ออก
แม่นึกว่ากระดาษหมด
ค่ะ
อ่ะพี่เมย์ เปิดให้พี่เปิด
อันนี้มีลูกเล่นนะคะ กระดาษใบใบเนี้ย
เดี๋ยวหยกบังให้อ่ะ
มีมอม้ามอม้าสามคนนอหนูคนหนึ่ง
ว่าแล้วดอกมือเนี่ย
มิ่งโมไมนีน
อ๋อ ไม่มีค่ะเดี๋ยวไม่ใช่
ใคร
ไม่มี
ไม่มี
ฮะ
ฉีกฉีกฉีก
ย่ำได้สิแล้วนี่ผู้นี่
เออ
ฉีก
พี่สุค่ะ
สู้ ค่ะ
พี่โต
พี่สุ
พี่สุ
พี่สุเอาไม่ใช่
ใครพี่ส่งคนไหนเอ่ย
พี่สุพี่สุ
พี่สุกล่องนี้ค่ะ
อ่า
ตัวแทนตัวแทน
ใคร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 ไม่ส่งอีกแล้ว เป็นเป็นทุกอย่างเลย
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ของนี้
หัวหน้าหัวหน้าต่อไป
ไม่ได้หรอ มิ่งได้ของมิ่งแน่เลย
เหลืออยู่สี่ค่ะสี่อย่าง
ครับ
สี่คนนะคะ
อ่ะพี่นุ๊กใครไม่ส่งหน่อยเร็ว
อ่ะตัวแทนพิสูจน์ตัวแทนพิสูจน์
ใครพี่สุ นี่ค่ะ
อุ้ย
ไม่ไม่ใช่ปะเออ พับแบบนี้
ของพี่สุเป็นใครน่ะ พับแบบนี้เป็นใครดีคะ
ของหนูอยู่ในนี้
เป็นใครดีคะ
พี่เชอร์
เป็นน้อง น้อง
นี่
เย้
บอกนะว่าฉันจะได้ของตัวเองอะ
เราไปเล่นออกอะ เราได้สลับกัน
เฮ้ยหยก
เฮ้ยเหลือสามคน
สองคนสุดท้ายก็แลกกันเอากล้องนี้จ้าหนึ่งสองสาม
คนสุดท้ายก็แลกกันเอา อะไรเยอะ
มีพยานรักอยู่ข้างหลัง
จ้า
เออ
เออ
พยานรักพยานรัก
พ่อของหนูอ่ะ
ต่อค่ะ
พ่อของหนู
อะไรเอ่ย
พี่นิน พี่นิน
โอ้อ้าวเอะอ๋อ เอาไปแล้ว
ใช่เลย
ยังยังยัง
ยังเหรอ
พี่แน่เลย พี่มิ่ง
โอ้โหพี่โอ้โห
พี่
คนคนนี้ดุมากนะ
อุ๊ย
ดุตัวสั่นมากตอนที่
รู้เลยใครเลย
รู้เลยใครเลย
อ่าบอกบอกชื่อไปพี่
รู้เรื่องเลย
ลุกเลย
คน
ใครคะ พี่โม
อ้าว
คนนี้ตรงไหนเนี่ย
ถุงอเมซอนเหรอ
ใจดีถุงมัน
ถุงนะคะ
คุ้มแล้วข้างในนะคะ
ถุงแช่
ต้องซื้อเท่าไหร่คะถึงจะได้ถุงแบบนี้
เออ
หาใครสิได้ของพี่
รู้ไหมต้องใช้เงินเท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งสอง
มิ่งได้ของพี่เชอร์แน่เลย
สามเรียบร้อย แต่ประกอบกับมิ่งถ้ามิ่งได้ของพี่
อุ้ย
มิ่งอยากได้ มิ่งเล็งแล้ว
มันอยู่ข้างในอะค่ะอยู่ข้างในต่อไปพี่
มิ่งชอบถุง เอ้าของพี่ไม้
เอาถุงเหรอ
ไม่
อยู่ไหน
ถุงทำไมมันอยู่นี่
ของของพี่มายอยู่ในนี้ของพี่มายอยู่นี่
อ๋ออ๋อ
สองคนแลกกัน
อ่าต่อมาใครใครใครจับนะ
พี่จับ
ของไอ้ไม้อยู่ไหนอ่ะ
โทรศัพท์เขา
หนูอยู่ในนี้
เขาเป็น
ของหนูตรงตัว
i banking
อ๋อ
จริงปะ
นี่มันนี่
ไปเอาเงินดีกว่าวันนี้ไม่มีข้าวกิน
มันนี่
เออ
ของหนูไม้มัน
ได้
ได้
ค่อยๆค่ะพี่โม
หมายเลขที่ออก
ค่อย ทำไมมันสั้นจัง
เลยสั้นจัง
อุ้ยดูแล
หรือเปล่า
วิ่งแน่เลย
นิ่ง
จริงเหรอ ปีที่แล้วได้ของมิ่งวะ
เออใช่ใช่
ขอต้อนรับเข้าสู่วงการนะคะ
กล้องนี้จ้าหนึ่งสอง
ต้องใช่แน่ๆ
แล้วทีนี้ต้องยัง
ต้อง
อุ้ย
ต้องใช่แน่
ใช่แน่
ล็อกมองว่า
ๆจริงต้องใช่แน่ๆขอ
ๆ ต้องใช่แน่
รอบที่แล้วก็ได้ได้อะไรนะ Gentle Woman
ต้อนรับเข้าสู่วงการ ต่อไปพี่มิ้งค่ะ
ๆ มีบอกพี่ไมค์กับพี่
น้องไม้จ้ะ
โอ้ย
ได้เงินจริงๆด้วย
ตรงตัวค่ะ My Money ค่ะ เลือกเลยค่ะกล่องไหน
เอ้ย
นี่คือกล่องสุ่มใช่ไหมคะ
มีกิมมิกมีกิมมิกไหมของพี่เชอร์ไหม
ใช่ค่ะ
พี่ไม้ของพี่เชอ
กี่บาทเปิดได้เอาไปเลยค่ะ
กระซิบหน่อย
ทำไมกล่องวิ่งคนสุดท้ายเราไม่มีใครจับเลือกเลยค่ะ
กระซิบหน่อย ทุกคนคะหมายเลขอะไรดี
แต่ละกล่องไม่ต่ำกว่าสองร้อยค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
เออ
เอามันหมาในเด้ออ่ะสุดท้ายไปเลย
เปิดค่ะ
นี่ อ้าวสามร้อยค่ะ
เอาพร้อมเพย์มาเลยค่ะ
เอ้
อย่าเพิ่งนะครับ
ย
ในกล่องโยกจะมีเงินก็ได้ใครจะไปรู้
ไม่เหลือแค่พี่เชอ
อ่ะอ่ะมองไปอ่ะ
ก็เป็นของพี่เชอ
อ๋อเหรออุ้ย
อ่ะ
เออม
ว่าเลยว่าเลย
อ่ะมองมองไง
า เดี๋ยวต้องให้เปิดพร้อมกันนะ
โอ้ยเราเราเล่นออกเพลงเลยเกะกะเกะกะ
อ๋อ มันไม่มีเวลาไปหาซื้อนะคะขาย้แต่ของ
เย
มาเดี๋ยวจะให้เปิดใส่พร้อมกันมาใกล้
มาพี่มิ่งเดี๋ยวไม่มีหลักฐาน
เอาใครก่อน
ไม่มีหลักฐานพร้อมเพย์นะคะ
อุ้ยเปิดเหรอ เอาไว้ให้มิลินเปิดไม่ได้
เปิดอะไรหรอไม่ได้
โยกแกเอาทีละคนสิ
ต้องยืนเปิดพร้อมกันไหม
โยกเข้าแล้วต้องเปิด
พี่เอาพี่เอาตัวที่พี่มิ่งไม่น่าพูดเลยหันไปกินข้าวเลยเป็นไง
พี่นุ๊กยังไม่นะ
อ่ะ รู้ละตัวที่ไม่เคยมี
อ่ะเปิดพร้อมกันเปิดพร้อมกัน
รับเงินใช่ไหม
เปิดแล้วนะเปิดแล้วนะเปิดแล้วนะ
พี่คือพี่คือก็ขยับเข้ามา
แล้วเดี๋ยวทีละคนพี่
มาน้องแมวเนี่ยมาอยู่ข้างหน้ากล้อง
คืออะไร
อุ้ยได้เงิน
ไม่ดีจัง
เจ็บหัวเรียบร้อยค่ะ
นี่เต็มเต็มกล้องเลย
เฮ้ยพี่กุ๊กเอ้ย
อุ้ยเต็มหน้า
ทีละคนไหม
อ่ะทีละคนให้ใครใครมาเสร็จให้มา
พี่กุ๊กมาก่อน อันเนี้ยกบหอไม่ใช่เกงในนะพี่
แกะเลยเดี๋ยวเปิดการ
อันนี้นะฮะ
โชคดีมากได้สามร้อย
อันนี้กบหอนะฮะ
จินนี่จะขึ้นมาไหม
กล่องสุดท้ายพี่พี่ขาดทุนค่ะ
ขาดทุน
อุ้ยแต่ว่า
น้ำหอมแน่เลย
กล่องจุ่ม
น้ำหอมก้านหอม
การกลิ่นบ้านหอมไง
อ๋อ
อ่ากบหอ
เอ้ย
บ้านพี่จะหอมแล้วเหรอ
อ๋อก็
หอมมากเลยพี่ หลานหลานจะเตะพังพอ
อันนี้คือเราทำอะไรคะ
มันคือกล่องจุ่มเหรอเนี่ยมันคืออะไรอ่ะมันคือ
เราก็คือมาโชว์ทีละคนว่าใครได้อะไร
อุ้ย
อะไรอะมี่กล่องจุ่มเหรอ
กล่องจุ่ม
เป็นกุลสตรีแกะเรียบร้อยซะด้วย
ได้ทำกล่องจุ่มแล้วให้มิลินแกะไง
ชัวร์
ลองแกะดู
แกะก่อนแกะแบบแกะกล่องออกมาดู
พี่บี้สวยไหมดมหน่อย
นั่นไง
หอม
โชว์
ไหน
แกะ
โชว์
ดมหน่อย
ได้ไหมเอาให้มิลินแกะอ่ะ
นี
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลา
่
อุ้ยคณะได้กล่อง
แกะได้ อ่ะ
อุ้ยน่ารักมาก
จุ่ม เออ เดี๋ยวไม่รีบมาแกะ
เออ
น่ารักอ่ะ เอาถ่ายรูปก่อน
นี่นะคะ แต่พี่กุ๊กดูเศร้าอ่ะ
พี่ชอบพี่จะบอกว่าพี่ก็จะไปซื้ออันนี้มันเป็นรูปดอกกุหลาบ
ไหนดูหน่อยอะไรอ่ะ
โอ้ยแหมรู้แล้วว่าปอบอยู่
ไหนโชว์หน้านี้
เปิดเลยนะ
อ่ะ ของพี่เชอรี่นะคะ
อันนี้ของน้องจินนี่นะคะ
อ่ะอ่ะอ่ะเอาดูข้างหน้าก่อนสิเป็นยังไงเอ่ย
จินนี่ก็คือเอออะไรนะจิวเวลรี่
จิวรี่
จิวเวลรี่ได้เป็นตัวน้องบูบูนะคะ
เออใช่จิวเวลรี่
น้องลาเบอร์เบอร์
เอ้ย
อ่าอ่ะของพี่มิงนะคะ อันนี้น่าอดสุดละ
อันนี้ก็คือเอ่อ
ของน้องมีนนะคะ
เข้ากับเทศกาลกรอบนะคะ
มันต้องได้ใช้ทุกวันแน่นอนค่ะ
ได้เงิน 300 บาทมีเงินกินข้าวค่ะ
แบมบี้พี่หอม สภาพกล่องคือไม่มีกล่อง
อันนี้นะคะ ของพี่เมย์กล่อง
แกะยากมาก
กล่องแพงมาก Made in China ด้วย
แม่อีก
อันนี้ของน้องมิ่งนะคะ
โอ้ยเอ้ยรู้เลย รู้เลยว่าทาน อ๋อไม่ใช่
เอ้ยแบตเตอรี่หรือเปล่าคะ
อะไรอ่ะ อันนี้ได้ของพี่เชอร์
power bank รู้เลยว่ากล่องสุ่ม
พี่กุ้งขอสอง
ชุมชนป๊อปมาร์ทชุมชน
อันนี้ของพี่สุนะคะ
เออพี่สุอะไรเอาชอบอะไรอ่ะ
เดี๋ยวตัว
original พี่สุ
ยังไม่ได้แกะเลยพี่
พี่ไม่เคยมีตัวนี้
มีสองตัวนะของพี่
ตัวนี้เหรอ
น่ารักมาก
มีสองตัว
เออ
มีสองตัว
มีสองตัว
โอ้ย
อุ้ยน่ารักมากอะ
เข้ากระเป๋าหยกเมื่อเช้าเลย
เปิดไฟได้เปิดไฟ
เอาเหรอ
เปิดไฟได้
ได้
พี่
เปิดไฟได้น่ารักอ่ะ
อันนี้คือสร้างความโรแมนติกตอนตีสี่
เออ
เปิดไฟใต้ก้นเป็น
อะไรอะไรไง
เอาพี่มาเร็ว
หกเอาไว้เลย
เออ
อ่ะ
แบมบี้แกะเสร็จหรือยังลูก
เอมี่มาเอมี่มา
อ่ะต้องมา
แบมบี้เพื่อนแกะหมดแล้วลูก
เดี๋ยวช่วยนี่ก่อนช่วยนี่ก่อน ชินนามอน
อ่าให้พี่ก่อนให้พี่ก่อน
อันนี้ของ ชินนามอนเชอรี่ไง
ใช่พี่โอกระเป๋าจริง
โอ้
เฮ้ย
ย
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ที่
เฮ้ย
ได้แก้วเหรอ
รู้ไหมว่ากี่บาทกว่าจะได้กระเป๋าเว้ย
เฮ้ยฉันแบบเล่นเออ
อุ้ยสีม่วงทั้งสองเลย
แล้วแกะแล้วค่ะอ๋อการจนา
ได้จากพี่กุ๊กนะคะ
ก็เหนื่อยนะคะ
พี่กุ๊กขอเองค่ะสองชั้นค่ะ สิ่งที่ได้นะคะว้าย
น้องจินนี่ได้
ชินจังค่ะ
เกือบซื้อชิน
โอ้ย
แต่ว่า
จัง
กล่อง
เห็นไหม
แต่ว่าต้องแกะ
พี่หลอดด้วยนะ
แฟนก็ได้ได้เหมือนกันนะครับ
เออ
แกะเลยไหมจ๊ะ
แดงมากได้กล่องเดียวคู่เลย
มาไอ้ได้ก็ได้ก็ได้ก็ได้
อ๋อกุ๊กกล่องสุ่ม
อ่ะ
มานี่นะคะ
อ่ะ
อ๋อเออใช่ก่อนอ่ะมา
กล่องสุ่มไง
เอามาเดี๋ยวแกะเลยนะ
แกะเลยนะคะ นี่ค่ะชินจังนะคะ
สิ่งที่อยากได้
อันนี้ The Monster Flower Elf
อุ๊ย
สิ่งที่อยากได้
แป๊บหนึ่งนะคะอยากได้
อยากได้ตัวไหนคะ
ได้กระเป๋าหยกไปเมื่อเช้า
อยากได้ตัวเวอร์เวอร์ค่ะ
อยากได้เอง
ตัวเวอร์เวอร์
อยากได้ ปู
พี่ดูน้ำหนักมาเลยนะ
แล้วก็อยากได้กุ้งอ่ะอุ๊ย
อยากอยากทานตะวันครับ
หรือถ้าได้ secret ก็ไม่รู้ค่ะ
ได้ผีหรือเปล่าไม่รู้
การ์ดค่ะทุกคน หลับตาก่อนนะ
อุ๊ย
คืออะไรอ่ะ ใช่ไหม อุ๊ยหัวเราะแบบนี้แบบความว่าไงคะพี่กุ้งอุ๊ยเก็บก่อนนะ
Secret Secret
นี่
อุ๊ย
โอ้ my god
เดี๋ยวนะคะ
โอ้
ไหนดูดิอยาก
ไปย่าของพี่ด้วยพี่เจอชอบเลย
โอเคนะฮะ
กิบดอกไม้เหรอกิบดอกไม้
เอ๊ะเหมือน
เอาก่อนได้ไหม
หนูว่าหนูได้ตัวปลาแน่เลยอ่ะ
เหมือนด้วงกวางเลย
หนึ่งสองสาม
อ๋อ
วันนี้ทำไมเอาเขียว
ไหน
อัน
เขียว
ไหน
นี้ไม่โลแกะ
น้องหยกดูเขียวด้วย
ให้โลแกะ
ก็คือ
แล้วทำไมได้เขียวขึ้นขึ้นกันแน่
ก็คือ ก็คือกล่องจุ่มมันมันมันเลือกเจ้าของอะครับ
แอดวานซ์มาก
บอกว่าอยากได้อะไรนะคะ อยากได้สีแดงเวอร์เวอร์
กล่องให้ด้วยนะ
ของน้องแบม
ได้ค่ะ
และอันนี้ของน้องแบมนะคะ
Box and blanket
ม็อก
ได้กล่องด้วยประเด็น
สีเขียวหมดเลย
ได้กล่องด้วย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ของน้องแบม
น้องหยกทำไมน้องหยกได้
ดมกันดมกัน
หยกดีใจมากเลยค่ะ
ดีใจจังรู้ไหมว่าพี่ รู้ไหมว่าน้องแบม
แก้วน่ารัก
รู้ไหมน้องแบมได้อะไรที่พี่โจ
นะ
อุ้ยสี ให้ถ่ายเถอะ มันมีทั้งเอ่อเอ่อเขาเรียกนะตัวอะไรนะขอดู
เข้ากับน้องเมย์สุด
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจำไม่ได้
เดี๋ยวนะ เนี่ยไม่ไม่แต่แต่ตัวเนี้ยก็น่ารักนะ
ทำไมหยกมือสั่นน่ะ
หยกดีใจพี่หยกดีใจ
ๆสรุปคือวันนี้ทุกคนได้เหมาะกับตัวเองนะคะ
เย
แบ้มมี่
เหมือนเลยอ่ะ
โอเคไหมคะ
เมื่อวานใช่ไหม
เมื่อวานเอ๊ะอันนี้คือให้ให้น้องแบม
เอาไปตั้งด้วยกันเลย
อันนี้คือตัวอะไรนะคะ
มีพี่แขมอเมซอนให้นะ
ทำไมมันเฉียวกันหมดเลยอ่ะ
เป็นชินจัง
ให้หนูล้างแก้วรอเลย
ตัวอะไรเนาะ
เอะ
บันทึกบันทึก๊เสียงแล้วนะคะ บันทึกเสียงแล้วพี่โมจะเลี้ยงอเมซอนน้องเนม
ในแก้วก็ต้องมีน้ำ
เลี้ยงทุกคน
พี่พี่กู
ถ้าคอสสออก
เขียวเหนียวซับ